เอาละให้ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับนะกับเกม Identity กันด้วยในวันนี้นะครับนะก็กลับมาอยู่กับวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมอาจจะลงคลิปช้าไปนิดนึงนะครับนะก็แต่เราก็ยังจะลงเหมือนเดิมนะครับนะโอเควันนี้เราจะมาเล่นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดฝั่งเซอร์นั่นเองนะครับนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปอธิบาย skill ของทางด้านของ ปรมาจารย์ในการหลบหนีแล้วกันนะครับนะซึ่งตัวละครนี้ มันทำออกมาเหมือน God of War มากนะครับนะตัวละครหลักของเครโทสนั่นเองนะผู้ชมแต่ก็สงสัยเปลี่ยนสายอาชีพนะครับนะเลยมาทำการ <laughs> จู๊กในเกม Identity นะครับนะก็คงจะไม่ใช่นะผู้ชมโอเคมาดูทางด้านของ skill กลรวงตานะครับนะซึ่ง skill นี้ เมื่อกดใช้แล้วมันจะมีวงหมอกออกมาในรัศมี 16.9 เมตรนะครับนะเส้นผ่านศูนย์กลางนะเป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะครับเมื่อกดใช้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ทางด้านของไอตัวปรมาจารย์ในการหลบหนีเนี่ย ล่องหนนั่นเองนะคล้ายๆล่องหนแต่มันก็ไม่ล่องหนนะครับถ้าเกิดเราอยู่บริเวณขอบวงกลมนะท่านผู้ชมมันจะมีเงานะครับนะนอกจากนี้ไอ้วงกลมตัวนี้มันจะสามารถกัน skill hunter จากภายนอกได้นะครับวงเล็บบางตัวนะครับนะซึ่งบางตัวก็ใช้ไม่ได้นะครับนะท่านผู้ชมก็ตัดสินใจใช้ได้ดีซึ่งไอ้วงหมอกนอกจากจะมีประโยชน์ในการกัน skill hunter แล้วมันก็ยังสามารถช่วยในการจู๊กได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมงงดิว่าจู๊กยังไงหรือจะเล่นเนียนก็ได้นะครับนะซึ่งแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเล่นนะครับแล้วก็เมื่อผู้รอดชีวิตคนอื่นแล้วก็ตัวของปรมาจารย์ในการหลบหนีเนี่ยออกจากวงภายใน 7 วินาทีมันจะเผยออร่าให้ hunter เห็นนั่นเองนะครับก็ระวังกันด้วยนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ต่อไปกลหลบหนีนั่นเองนะครับเมื่อผู้รอดชีวิตหรือตัวเรานั่งเก้าอี้เนี่ยภายในระยะเวลา 5 วิเราจะต้องตัดสินใจว่าเราจะย้ายเก้าอี้หรือเปล่านะครับนะภายใน 5 วิถ้าเกิดเราไม่ย้ายมันจะไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับนะดังนั้น 5 วิตัดสินใจนะครับซึ่ง skill นี้ดียังไงมันจะช่วยให้เรา ทำให้ hunter ไม่สามารถโซนเครื่องได้นะครับนะอาจจะไม่ค่อยไกลมากนักแต่มันก็สามารถย้ายเก้าอี้ไปจุดอื่นได้นะครับซึ่งบาง map เก้าอี้มันห่างกันมากนะครับ skill นี้จะใช้ไม่ได้นะครับนะซึ่งเป็นข้อจำกัดของ skill นี้นะต้องมีเก้าอี้ภายในระยะ 38 เมตรนะครับนะถึงจะย้ายได้นะครับนะเมื่อย้ายแล้วภายใน 6 วิเนี่ยเราจะไม่สามารถ active กับ คนที่นั่งเก้าอี้ตรงนั้นได้นะครับมันต้องรอก่อนนะครับนะ เพื่อไม่ให้เป็นการโกงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดเราย้ายแล้วเราดึงได้เลยเนี่ยคือ hunter มันบางตัวมันเดินดินใช่ไหมท่านผู้ชม มันเดินไม่ทันนะครับนะมันทำให้ตัวละครเนี้ยดึงฟรีนั่นเองแต่ก็ไม่ใช่นะครับเกมออกแบบมาให้ดึงไม่ได้ 6 วินะครับนะท่านผู้ชมก็ต้องรอไปก่อน ต่อไปกลยุทธ์ซ่อนรวงนะครับ skill นี้จะกัน damage การโจมตี 50% ของ hunter นะครับเมื่อเราโดนตีแล้วเนี่ยทางด้านของปรมาจารย์ในการหลบหนีเนี่ยมันจะเด้งเหมือนเราเด้งไปข้างหน้าครั้งหนึ่งนะครับนะซึ่ง skill นี้ค่อนข้างดีนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันกัน damage 50% อ่ะ ดีๆครั้งหนึ่งนะครับนะใน map ก็ใช้ดีๆแล้วกันนะครับเหมือนเรา มีโอกาสที่จะไม่โดน hunter ตีครั้งหนึ่งนะครับนะก็ค่อนข้างดีใช้ดีๆนะครับสำหรับ skill นี้ ต่อไปคุมสถานการณ์ล่วงหน้านะครับ skill นี้จะทำให้ทางด้านของปรมาจารย์ในการหลบหนีเนี่ย ข้ามไม้ข้ามหน้าต่างไว 10% นะครับนะแต่ว่าเนื่องจากปั่นช้าอีก 15% นะครับไอตัวละครเนี้ยผมลองไปเล่นทุกสายมาแล้วนะครับนะผมมองว่าเล่นเป็นตัวช่วยดีกว่านะครับนะเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม เพราะว่าผมเอาไปจูแล้ว hunter ไม่ค่อยไล่นะครับนะเพราะว่ารู้ว่ามันปั่นช้านะครับ hunter เขาก็ไม่ค่อยไล่หรอก ซึ่งผมเล่นทั้ง dash ทั้ง sprint ก็นั่นแหละตามสภาพนะครับท่านผู้ชม ดังนั้นเอาตัวละครนี้ไปเป็นสายช่วยดีกว่านะครับหรือ support นั่นเองนะครับนะแล้วก็ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเล่นสายจู๊คสายอะไรพวกนี้ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วกันนะครับ ตัวละครนี้ทำออกมา ถ้าเป็นสายช่วยนะ ผมว่าสู้ตัวละครแบบเมอร์หรือต้นเรือไม่ได้นะครับนะเพราะว่ามันช่วยได้แค่ครั้งเดียวนะครับนะท่านผู้ชมนอกจากเราจะไม่เสียแผลนะครับ ตอนดึงเพื่อน phase แรก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะสำหรับตัวปรมาจารย์ในการหลบหนีนะครับนะซึ่งผมไปเล่นโหมดธรรมดานะครับ วันนี้จัดให้แค่เพียงเกมเดียวนะครับ เอาไว้เป็นวิทยาทานในการ รับชมแล้วกันนะครับนะว่าเล่นยังไง โอเค เราไปเจอกันในเกม1เกมครับ ไปเจอกัน มาท่านผู้ชม ความทรงจำของรีโอนะครับนะแม่ โอเค แล้วเป็น hunter อันวานะครับท่านผู้ชม แม่ ไม่ได้เจอนานน่าจะมาซ้อมเล่นกันนะครับนะหมดธรรมดา แล้วผมปั่นไฟเลยแล้วหัวใจเต้นมาก่อนหนึ่งทีสปอร์ต พับไม้ไปเลยนะครับท่านผู้ชมอย่าได้กัก ยังไงเอ่ย พยายามจะยิงขั้วสีน้ำเงินใส่เรา โอเค แล้วผมวางหมอกไปเลย โอเคช็อตนี้ก็ โดนหวดมาก่อนหนึ่งที เห็นไหมท่านผู้ชม skill passive ทำงานนะครับ เมื่อกี้ผมโดนตีนะ แต่ว่ามันกัน damage 50% ไง กระโดดก่อนหนึ่ง step ยังไงเอ่ย แล้วโดนหวดยัดไม้ไปเลยช็อตนี้แม่ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าทางด้านของ เดี๋ยวไม้นี้เราพับไปเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามีห้องเดียว ยิงขั้วทางด้านของน้ำเงินมาก่อนจากระยะไกล เวลาเราวางหมอกให้วางไม้โอเค เปิดประตูมาจากทางด้านของอันวา ยังไงเอ่ย ตีดักไม้แล้วผมพับก่อนหนึ่ง step พยายามจะ miracle โยกหลอกหนึ่งทีแล้วผมกระโดดข้ามทางด้านของแผ่นไม้โอเคสวย กระโดดข้ามก่อนหนึ่ง step เวลาเราจะวางหมอกให้วางตรงไม้กับหน้าต่างนะท่านผู้ชมมันจะช่วยให้เราจูง่ายขึ้นนะครับนะโอเค ยังไงเอ่ย แล้วผมสไตล์เนียน เหมือนเรียนมา แล้วสวนไง เจอสวน ช็อตนี้ hunter หลงไปก่อนหนึ่ง step นะท่านผู้ชม โอเค แล้วเซตไปก่อนหนึ่งเครื่องนะท่านผู้ชมช็อตนี้ แล้วผมเนียนเลย item ไม่มีแล้วนะครับนะ นอกจากย้ายเก้าอี้อีก2ชิ้น ยังไงเอ่ยผู้ล่า หลงไหมช็อตนี้ แล้วเหมือนจะรู้หรือเปล่าว่าเราอยู่แถวนี้นะครับนะยังไม่ตัดสินใจเปลี่ยนตัวละครนะ ยังไงพี่อันมา แล้วผมแข็งใจไงช็อตนี้ แล้วโดนหัวไปก่อนหนึ่งทีแม่ผมนึกว่าเขาจะไม่เห็นนะเมื่อกี้ เลยแข็งใจไม่รีบวิ่งนะ ยิงทางด้านของขั้วน้ำเงินมาก่อนน่าจะล้มนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้แล้วก็โดนหวดไปเลย โอเคจับอุ้มมานะครับท่านผู้ชมช็อตนี้น่าจะวางข้างหน้านี่แหละไม่น่าไกลมาก โอเค ช็อตนี้เราย้ายไม่ได้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมเก้าอี้มันห่างเกินนะครับนะผมเลยกดย้ายไม่ได้นะก็เหลือ2เครื่องสุดท้ายนะครับนะค่อนข้างเครื่องได้เยอะนะ hunter เสียเวลาหาเรานะครับท่านผู้ชม เอาไปใช้กันได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวละครนี้ผมไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเล่นนะไม่รู้เพราะอะไร แต่ว่าก็ตัวดึงมันมีตัวดึงดีกว่านี้แล้วกันนะครับนะ แล้วเป็นทางด้านของนักเขียนนิยายมาดึงนะครับท่านผู้ชมแล้วยิงขั้วน้ำเงินไปก่อนแล้วตีมาก่อนหนึ่งทีเหมือนเพื่อจะดึงเลยเฟสไปนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ พยายามจะเอาเรานะครับแล้วยิงทางขั้วน้ำเงินก่อนหนึ่งทีเสียบอดยังไงเอ่ยแล้วมีการสลับร่างกับนักเขียนนิยาย ถ้าเกิดเราล้มเราตายแล้วนะ กระโดดหนึ่ง step หลอกก่อนหนึ่งทีโอเค โดดสวน แล้วพับไม้จากนักเขียนนิยายนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ แล้วผมเนียนช็อตนี้ ให้เขาหลงรอยเลือดเป็นของนักเขียนนิยายไปละ ยังไงเอ่ย แล้วติด stun มาแล้วนักเขียนนิยายล้มแทนไปเลยท่านผู้ชม hunter บอกก็มา โอเคแล้ว hunter ตัดสินใจเปลี่ยนเอานักเขียนนิยายนะครับนะเครื่องเหลือเครื่องสุดท้ายท่านผู้ชมคิดเอา นี่ hunter เสียเวลาหาเรานะครับนะ ใช่จุด peak มันอยู่ตรงที่เสียเวลาหาเรานะครับนะ แล้วก็หลงรอยเลือดด้วยนะครับนะ โอเค แล้วเนื่องจากเราเฟส2นะท่านผู้ชมผมจะบอก trick อีกอย่างหนึ่งคืออย่าเข้าเครื่องถ้าเกิดเราบาดเจ็บนะครับนะให้เราไปหา regroup กับเพื่อนหรือไม่ก็หา item เล่นนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิด hunter tele มาหรือประตู warp ไปกลับมาเนี่ยแล้วเราล้มเลยเราตายนะครับนะท่านผู้ชม โอเค เครื่องได้95ตอนนี้น่าจะเตรียมเครื่องเข้ารหัสไปที่เรียบร้อยเปิดประตูจาก hunter อันวา โอเคยังไงดีเพื่อน จุดเลยเพื่อนบอกไม่เคยสนไม่เคยแคร์ เพราะว่า hunter เปลี่ยนนะครับนะ ใครเป็นคนจุดเครื่องก็จุดเลยนะครับนะ ก็ถือว่าดีนะครับนะ เพราะว่า hunter ใช้ skill ไปแล้ว โอเคได้เป็นคาถามายากล เดี๋ยวเราไปประตูฝั่งนู้นดีกว่าเพราะว่าเพื่อนเปิดฝั่งนู้นนะครับนะแล้วก็ท้ายเกมท่านผู้ชมเหมือนเดิมเนื่องจากเราตายแล้วนะครับนะอย่ารีบเข้าประตูนะครับให้เป็นหน้าที่ของเพื่อนส่วนเรามาแอบหรือว่าหลอยดึงก็ได้นะครับท่านผู้ชม โอเคเหมือนจะมีตาแดงนะช็อตนี้ พี่อันวะ ยังไง โอเค เดี๋ยวเราย้ายเพื่อนมาเก้าอี้ตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราจะไปดึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอ standby ข้างบนก่อน เพราะว่ามันต้องรอเวลาครับ เผื่อ hunter มา แล้วเหมือนประตูจะเปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยฝั่งนู้น โอเค เดี๋ยวเราได้ดึงฟรีนะครับ สวยเลย แล้วก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับนะ เวลาเราย้ายเก้าอี้จากเพื่อนเนี่ย เลือดที่มันไหลบนเก้าอี้มันจะหยุดชะงักไปนะท่านผู้ชม ถือว่าดีนะ ถือว่าดี ถือว่าดี เป็นข้อดีของตัวนี้แล้วกัน ยังไงแล้วหัวใจขึ้นนะท่านผู้ชมช็อตนี้ ผมขออนุญาตยังไม่วิ่งไปฝั่งนู้นแล้วกัน เดี๋ยวตายนะครับนะ <laughs> ไม่ใช่หรอกกลัวตาย โอเค แล้วเหมือนเพื่อนจะวิ่งไป เอ๊ะ hunter ไม่เห็นเหรอ เขาไม่เห็นหรือว่าเขาปล่อยกัน เนี่ยหัวใจยังเต้นอยู่เลยท่านผู้ชม เต้นแรงด้วย โอเค แล้วผมไม่เห็น hunter ไง ช็อตนี้ ตาแดงอีก19วินะท่านผู้ชม ไม่ต้องรีบก็ได้ เรารอตาแดงหมดก็ยังได้นะครับนะ ถ้าเกิดตาแดงหมดแล้วก็วิ่งออกประตูชิวๆ ยังไงเอ่ย แล้วผมวิ่งไปเลยนะท่านผู้ชมช็อตนี้ ตาแดงอีก7วิ แล้ว hunter อยู่ข้างหน้า โอเค กูกลับ อีก3วินะครับ รอไปก่อน โอเค ตาแดงหมดนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมปิดคลิปเลยแล้วกัน น่าจะรอดนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดติดตาม ที่สำคัญคอมเมนต์ผ่านใต้คลิปนะ อยากให้ทำตัวอะไรพิมพ์มาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าตัวอะไร ไว้เจอกัน บ๊ายบาย